ดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มากลับกันมากับเว็บ kmmth.com กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนปั้มไลค์เพจนะฮะก็ขั้นแรกเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่สมัครสมาชิกนะฮะสามารถกดสมัครสมาชิกด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมก็สมัครสมาชิกฟรีนะแต่ผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาปั้มไลค์เพจนะก็เข้ากันไปเลยครับผม กรอกบัญชีเข้าไปนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรามาที่หน้าแรกของเว็บก่อนนะครับผมแล้วก็มาดูเลือกว่าวันนี้ มีคำเตือนขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็สามารถมาอ่านได้นะฮะตรงนี้ก็เป็นบอร์ดแจ้งข่าวสารนะครับผม พอวันนี้นะผมก็จะมาเลือกเป็นบริการแนะนำราคาถูกเหมือนเดิมนะครับผมตรงหมวดหมู่นะ แล้วก็จะเลือกเป็นปั้มไลค์เพจนะครับผมเป็นตัวโปรแกรมใหม่นะช่วงนี้คือเป็นโปรแกรมใหม่หมดเลยนะผมราคาจะถูกลงเยอะมากเลยนะฮะ ก็นี่เลยครับถูกใจบวกติดตามเพจนะเราก็เลือกอันนี้เลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะให้เราไปที่เฟซของเรานะครับผม แล้วก็เข้าไปที่เพจของเรานะฮะ อย่างเช่นผมจะใช้เพจทดสอบอันนี้นะครับผม ทีนี้เราก็เข้ามาหาลิงก์เพจเรานะฮะลิงก์มันจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะให้สไลด์มาหาจุดไข่ปลา3อันนี้นะครับผมแล้วก็กดคัดลอกได้เลยนะฮะ พอคัดลอกลิงก์เพจมาแล้วนะครับผมก็เอาลิงก์มาวางไว้นะครับผม เลือกปริมาณได้เลยนะว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะขั้นต่ำอยู่ที่500นะครับผมก็จะเอาสักประมาณ500ละกันนะฮะ ก็กดสั่งซื้อได้เลยครับผม35 บาทเท่านั้นเองนะผมราคาถูกมากๆเลยนะฮะปั๊มได้ทั้งผู้คนกดถูกใจแล้วก็ได้ทั้งผู้ติดตามเพจเลยนะครับผมอันนี้ ก็หลังจากกดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะเราก็มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันสักหน่อยนะครับผม พอเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อนะเราก็มาดูสถานะของบริการเรานะครับผมก็ตอนนี้กำลังประมวลผลอยู่นะฮะ500ของเราตรงนี้นะอันนี้เราก็ต้องรอกันไปก่อนนะแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เติมเงินไม่เป็นนะผมสำหรับเว็บนี้นะก็คือกดมาที่ขีด3ขีดนี้นะมาเลือกเมนูเติมเงินได้เลยนะผม ก็ระบบการเติมเงินนะมีมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code นะ True Money Wallet หรือบัตรเดบิตนะผมใช้ได้หมดเลยนะฮะแล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับผมอยากจะ แนะนำเพื่อนนะผมก็สามารถใช้ลิงก์ของตัวเองนะฮะแนะนำเพื่อนของท่านมาใช้ได้นะครับผมได้ค่าแนะนำนะฮะ 5% เลยนะครับผม เราก็กลับไปที่ ตรงประวัติการสั่งซื้อก่อนละกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังประมวลผลอยู่นะเราก็ต้องรออีกสักครู่นะครับผม นี่นะครับผมก็น่าจะ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็ไปที่เพจของเรากันเลยนะครับผม ก็นี่เลยนะเพจทดสอบอันนี้นะวิธีการดูคนติดตามเพจของเรานะฮะให้เลื่อนมาทางด้านซ้ายมือนี่นะครับผมมาที่ชุมชนนะฮะ แล้วก็มาดูเลยครับผมตอนนี้นะครับคนถูกใจทั้งหมด127 คนนะคนติดตามอีก127 คนนะเราก็กดลองรีดูเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมขึ้นมาแล้วนะฮะ300แล้วนะ นี่ครับผม 330แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะมันจะค่อยๆไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะก็ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้โปรแกรมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ